เป็นความรู้สึกที่อบอุ่นเหมือนถูกโอบกอดด้วยความรักยังไงก็ไม่รู้ ผมก็รู้สึกแปลกเป็นความรู้สึกแปลกยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าเป็นความรู้สึกที่ดีนะครับเหมือนได้กลับมาบ้านสักทีนะครับ
คุณลีโอเป็นหนุ่มอังกฤษเกิดและเติบโตในชานเมืองลอนดอนค่ะ เคยมาเที่ยวไทยตอนอายุ 21 ปี เขาเจออะไรถึงกับไม่ยอมกลับบ้าน สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะทำไมคุณลีโอพูดไทยได้คล่องเหมือนกับคนไทยพูดเลย เขาเป็นชาวต่างชาติที่มีทัศนคติดี มุมมองความคิดของเขาที่มีต่อเมืองไทยและคนไทยน่าสนใจมากๆ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับคุณลีโอค่ะ
เรื่องนี้เริ่มตั้งแต่ผมอายุประมาณ 17-18 ปีครับแล้วผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยได้เข้ากับประเทศของตัวเองเท่าไหร่ เหมือนประเทศนี้ไม่ใช่สำหรับผมนะครับ ผมก็เลยเริ่มดูแบบว่าโลกนี้มันมีประเทศอะไรบ้างนะครับเพิ่งรู้ตัวว่า
ปัจจุบันคุณลีโออายุ 26 ปีค่ะ เขาบอกว่าเป็นคนคิดนอกกรอบและคิดไม่เหมือนคนอื่น พออายุ 18 ปีรู้สึกว่าตัวเองไม่เข้ากับความเป็นอังกฤษ เหมือนกับว่าอังกฤษไม่ใช่บ้านที่เหมาะกับตัวเขาค่ะ จึงมองหาโลกอื่นว่ามีประเทศไหนเหมาะกับตัวเองบ้าง และได้สนใจประเทศในแถบเอเชีย คือไทยจีนและญี่ปุ่น จึงศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับเอเชียค่ะจนพ่อแม่พามาเที่ยวเมืองไทยตอนอายุ 21 ปี เพื่อให้ลูกชายได้สัมผัสวัฒนธรรมไทยว่าเป็นอย่างไร พอมาเที่ยวประเทศไทยครั้งแรก
วันแรกที่อยู่เมืองไทย จำได้ว่าอึ้งเลยนะครับ เดินไปไหนก็สวยมากคือเป็นความรู้สึกที่แบบว่ารู้สึกอบอุ่นรู้สึกเหมือนเพิ่งเกิดใหม่นะครับมัน สุดยอดมากแต่ว่า ก็เที่ยวแค่2 อาทิตย์ครับ
เมื่อถึงเวลาต้องกลับบ้าน เสน่ห์ของเมืองไทยทำให้คุณลีโอไม่อยากกลับอังกฤษ จึงขอพ่อแม่อยู่เที่ยวต่อคนเดียวอีก 3 เดือนนะคะ จนเงินหมดจึงบินกลับอังกฤษ พร้อมความฝันว่าจะกลับมาอยู่เมืองไทยอย่างถาวร คุณลีโอได้กลับไปทำงานที่อังกฤษ 3 ปีนะคะ และตั้งใจเรียนรู้เกี่ยวกับเมืองไทย ด้วยการปรับสภาพแวดล้อมให้เป็นแบบไทยค่ะ ด้วยการดูหนังไทย ฟังเพลงไทย และอ่านหนังสือภาษาไทย ท่องคำศัพท์ไทยเพื่อให้รู้ว่าสิ่งใดเรียกอย่างไร เป็นการเรียนแบบธรรมชาติค่ะ ซึมซับภาษาไทยจากสิ่งแวดล้อม เนื่องจากคุณลีโอคิดว่าวัฒนธรรมไทยอยู่ในภาษาไทย เขาต้องการเรียนรู้วัฒนธรรมไทยอย่างลึกซึ้ง จึงควรพูดภาษาไทยได้
เพราะว่าทุกอย่างที่ผมทำมามันไม่ ได้สูญเปล่ามันมีประโยชน์ผมสุดท้ายมันได้ประโยชน์มากๆรู้สึกว่าขอบคุณตัวเองที่เรียนภาษามาเพราะว่าถ้าผมไม่ได้เรียนภาษามาโอ้โห จะใช้ชีวิตยังไง คือต่างชาติทุกคนก็ควรจะเรียนภาษาไทยให้ได้ คือถ้าจะเรียนภาษาถ้าจะอยู่ประเทศไทย ถ้าจะเข้าใจวัฒนธรรมไทย วิถีชีวิตประเพณีไทยก็ต้องเรียนภาษา เพราะทุกอย่างมันอยู่ในภายในภาษาหมดเลย
คุณลีโอไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบคนอังกฤษค่ะ เขามองว่าตัวเองเข้ากับคนอังกฤษได้ไม่ดีเท่ากับคนไทยนะคะ หลังจากมาเที่ยวเมืองไทย เขาคิดว่าอังกฤษไม่เหมาะกับเขา คนอังกฤษใช้ชีวิตแบบตัวใครตัวมัน ส่วนคนไทยชอบช่วยเหลือคนอื่น เขาชอบวัฒนธรรมการกินอาหารของคนไทยค่ะ คนไทยทานข้าวด้วยกัน มีกับข้าวหลายอย่าง ตักแบ่งกัน แล้วทานด้วยกัน ต่างกับคนอังกฤษไม่ทานอาหารด้วยกัน ทานข้าวแบบจานใครจานมัน ไม่มีการแชร์กัน หลังจากมาเที่ยวประเทศไทย แล้วกลับไปบ้านที่ลอนดอน เขาทุ่มเทกับการฝึกภาษาไทย ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงไทย ดูหนังไทย อ่านหนังสือภาษาไทย พูดกับคนไทยในอังกฤษค่ะ เขาหมกมุ่นกับความเป็นไทย ยิ่งทำให้เขาอยากไปใช้ชีวิตในประเทศไทย เขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยและความเป็นไทยประมาณ 3 ปี จนพูดภาษาไทยได้ อ่านภาษาไทยได้ค่ะ จึงตัดสินใจทำความฝันให้เป็นจริง ด้วยการย้ายมาอยู่ประเทศไทย
แล้วสุดท้ายเนี่ยผมได้โอกาสที่จะกลับมาอยู่เมืองไทยครับ2 ปีที่แล้วจำได้วันแรกที่ผมกลับมาอยู่เมืองไทยคือสุดยอดมาก คือความรู้สึกอธิบายไม่ค่อยได้ว่ารู้สึกยังไง ตอนที่ผมแบบว่าเดินออกจากสนามบินโผล่มาในกรุงเทพ คือแบบว่า เหมือนเราได้กลับมาบ้านแล้ว ชีวิตมันเริ่มต้นใหม่นี่แบบเราสามารถใช้ชีวิตได้แล้ว มันเป็นความรู้สึกแบบนั้น คือจะอธิบายยังไงว่าแบบคิดภาพดูว่าแบบ คือผมก็อยู่สนามบิน คือสิ่งแรกที่ผมเห็นก็คือคนไทยแล้วเขาคุยกัน ภาษาที่ผมเรียนมาเนี่ย2-3 ปีป้ายเนี่ย ผมก็อ่านแบบทุกอย่าง ผมก็อยากจะคุยไทยเยอะมากอยากจะทักทายทุกคนเลย มันสุดยอดมาก
หลังย้ายมาอยู่เมืองไทย คุณลีโอรู้สึกเหมือนเป็นตัวของตัวเองและมีความสุขค่ะ เข้าได้กับวัฒนธรรมไทยได้ดี และอยู่ที่กรุงเทพได้2 ปีแล้วค่ะ เขาทำ YouTube เกี่ยวกับประเทศไทย ช่องนี้พูดเป็นภาษาไทยนะคะ ชื่อช่องลีโอจอยค่ะ คุณลีโอมีแฟนเป็นสาวไทย เขาชอบผู้หญิงไทยที่รักครอบครัว ทั้งยังดูแลคนในครอบครัวได้ดีและมองว่าผู้หญิงเอเชียมีความเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้หญิงตะวันตก เขาชื่นชมว่าประเทศไทยมีการพัฒนาบ้านเมืองตลอด ไม่หยุดนิ่งเหมือนอังกฤษค่ะ รถไฟฟ้าของประเทศไทยมีการพัฒนาและเพิ่มเครือข่ายตลอดเวลา แต่ที่ลอนดอนไม่เคยปรับปรุงระบบรถไฟฟ้า ไม่เคยเพิ่มเครือข่ายที่มีมานาน 30 ปีนะคะทำให้รถไฟฟ้าลอนดอนไม่สะอาดเท่ากรุงเทพค่ะ เช่นเดียวกับคนไทยที่ส่วนใหญ่เงียบ มีมารยาทในขบวนรถไฟฟ้า แต่ผู้โดยสารในลอนดอนมักส่งเสียงดัง ไม่ค่อยเกรงใจผู้อื่น คุณลีโอมาจากเมืองหนาวเมื่อย้ายมาใช้ชีวิตในเมืองร้อนอย่างประเทศไทย อาจทำให้เขาคิดถึงหิมะบ้าง ในบางวันที่กรุงเทพมีอากาศร้อนจัดค่ะ เขาได้เผยว่าเป็นความชอบส่วนตัว ชอบอากาศร้อนและแสงแดดในไทย มากกว่าอากาศหนาวเย็นที่อังกฤษ เป็นบรรยากาศที่สดใสมีชีวิตชีวาค่ะ สามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้หลายอย่าง ต่างกับอังกฤษที่มี4ฤดูกาลนะคะ คือฤดูใบไม้ผลิใบไม้ร่วง ฤดูร้อนและหนาว ไม่ว่าจะอยู่ในฤดูกาลใด ฝนจะตกตลอด ท้องฟ้าอึมครึม และอากาศแปรปรวนได้ตลอดเวลา ทำให้บางวันจะมีทั้งแดดออก ฝนตก หนาวและอบอุ่นสลับกันไปค่ะ โดยเฉพาะหน้าหนาวมีช่วงกลางคืนมากกว่ากลางวัน ทำให้มืดเร็ว มีบรรยากาศหดหู่ ไม่ค่อยมีแสงแดดค่ะ เป็นต้นเหตุทำให้คนเมืองหนาวเป็นภาวะซึมเศร้ากันมาก
มันยิ่งกว่านั้นอีกคือหน้าหนาวมันจะ มืดประมาณบ่าย 3บ่าย 4 โมงมันก็มืดแล้ว ซึ่งคิดดูว่าถ้าสมมติว่าเราไปทำงานตอนเช้าแล้วเรากลับมา แล้วข้างนอกก็มืด มันจะรู้สึกยังไงคือ เรากลับบ้านเราต้องอยู่บ้านอย่างเดียวนั้นอย่างนั้นหรออากาศร้อนมาก เพราะเขาชอบแบบอยู่ตากแดดตลอด เพราะมันไม่ค่อยได้เห็นนั่นแหละ แล้วมันทำให้ ยิ้มทำให้รู้สึกดี พอเจอกับอากาศร้อนแบบนี้ ชอบอากาศร้อนมากกว่า เพราะว่ามันดันให้คนออกไปใช้ชีวิตข้างนอกด้วยถ้าเราอยากจะไปหาเพื่อนเราสามารถทำได้
คุณลีโอยังได้พูดถึงประเทศของเขาอีกค่ะว่า อังกฤษไม่น่าอยู่เหมือนแต่ก่อน ผู้คนไม่ช่วยเหลือกัน ใช้ชีวิตแบบตัวใครตัวมันนะคะ ซึ่งเขาคิดว่ามีหลายปัจจัยทำให้คนอังกฤษในปัจจุบันไม่ช่วยเหลือกันค่ะ ทั้งยังมีการปล้นกันและแทงกันในเมือง เดินเดินอยู่ในลอนดอนอาจไม่ปลอดภัยค่ะ แต่ในไทยที่เขาย้ายมาอยู่กรุงเทพได้2 ปีแล้ว ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่ไม่ปลอดภัย เขาชอบประเทศไทยที่มีอาหารให้เลือกซื้อตลอดทั้งกลางวันกลางคืน เมืองไทยมีอาหารข้างทาง ต่างกับอังกฤษไม่มีอาหารสตรีทฟู้ดให้เลือกซื้อ ร้านอาหารที่อังกฤษจะเปิดปิดเป็นเวลา ไม่เปิดตลอดเหมือนเมืองไทยค่ะ คนอังกฤษส่วนใหญ่จึงต้องทานอาหารแช่แข็ง ต่างกับคนไทยที่ได้ทานอาหารสดใหม่ ที่สำคัญคืออาหารไทยอร่อย และเขาชอบอาหารรสจัด มีเครื่องเทศแบบอาหารไทย จึงชอบอาหารไทย
แล้วพอย้ายมาอยู่นี่คือ ได้กินอาหารที่เราอยากกินได้ตลอดเวลา แล้วไม่ใช่แค่เรื่องนั้นด้วย อาหารที่นี่มันมีประโยชน์มากกว่าอาหารในอังกฤษ ไม่แน่ใจว่าบ้านอื่นเป็นยังไง หรือว่าคนอื่นเป็นยังไงที่อังกฤษแต่ว่าส่วนใหญ่ เหมือนจะกินอาหารแช่แข็งเยอะ เพราะว่า ถ้าเราไม่ได้ไปเราไม่มีอาหารตามสั่งไม่มีอาหารข้างนอกไม่มีสตรีทฟู้ดซึ่งถ้าเราจะทำกับข้าวทุกวันบางครั้งมันก็เหนื่อย ก็เลยสมมติก็อาจจะซื้ออาหารแช่แข็งมา แล้วก็เวฟ อย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันง่ายกว่ามันสะดวก ก็เลยไม่ค่อยมีประโยชน์กับสุขภาพเลยเนาะ ทำแบบนั้นทุกวันทนบ่อยๆ มันก็จะมีผลเสียขึ้นมา แล้วนอกจากนั้นเนี่ย อาหารไทยมันอร่อยมาก
ท่านผู้ชมชมคลิปนี้แล้ว มีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในกระดานคอมเมนต์นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์สาระสารู้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ